บอกฉันสักคำว่าไม่รักฉันจะลาไม่อยากเสียน้ำตาให้กับเธออีกต่อไปเคยบอกว่ารักกันเคยบอกว่าฉันดีทำอย่างนี้ไม่ให้รักยังไงไว้ ก็หลอกให้รักเธอจนแทบจะบ้า ตาย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับผม วันนี้ก็พาพี่ๆมาดู หมอกหิมะตกอีกแล้วนะครับผม มองสะท้อนกับแสงไฟนะครับ สลัวสลัวสวยงามมากเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณนะครับ อ่า คุณพี่สาวที่รักและเคารพ ที่อยู่แถวฟินแลนด์นะครับผม ขอบคุณมากขอบคุณมากนะครับ เจ้าของภาพวิดีโอนะครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
แม่นผู้ใด เป็นคนเป่าแค้นกะซา แต่คนลอยฟังมันช่างมีแหงใจลาย คนอยู่แม่นทันยังเป่าแคนหวานซ้ำบ่ยานอาย ยืนยันว่าเจ้าของเป็นไผ อ่อนสอนน้ำใจเจ้าของเสียงแคน ลายสุดเสน่ห์เสียงแคนแล่นจากแม่